รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ในวงการ GMMTV ม่อนน่าจะเป็นแบบไม่กี่คนที่ได้แบบเนอะที่ได้ไปบู๊ขนาดนี้เพราะฉะนั้นจะให้ม่อนพาพวกเราไปบู๊กันวันนี้
เออ ใช่เดี๋ยวม่อนพาพวกเราไปยิงปืนหน่อย
ได้
ดูศูนย์ เนี่ยดูดิมันงองแงโอ๊ยพี่พี่ไปนึง พี่พี่พี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
เฟรนครับ
เฟรนครับ สวัสดีครับทุกวันเสาร์เก้าโมงครึ่งนะครับพบกับพวกเราได้ในรายการ
สวัสดีครับ เฟรนครับ
วันนี้แขกรับเชิญนะครับเป็นน้องรักของพวกเราในหมวดหมู่ลูกครึ่ง
อืม โอ้ยเป็นลูกครึ่งเหรอ
เป็นครึ่งคนครึ่งดีมอน
อ๋อ
ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งเกินมนุษย์มนาเขาคนนั้นก็คือคุณม่อนธนัชชัย
มาแล้ว เย
สวัสดีครับสวัสดี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอามอนปกติเนี่ยม่อนชอบไปเที่ยวใช่ไหมเห็นช่วงนี้แบบอัพไอจีบ่อยว่าไปเที่ยวนู่นนี่นั่น
อืม
ใช่ครับ
แล้วปกติอามอนชอบไปเที่ยวแนวไหนระหว่างทะเลภูเขา
จริงๆชอบหมดเลยพี่เพราะว่าแบบถ้าสมมติไปทะเลบ่อยๆช่วงหนึ่งไปทะเลบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นแบบไปภูเขาบ้างไปแบบเขาใหญ่ส่วนใหญ่ก็ไปเขาใหญ่เพราะว่าไม่ได้ไกลมากอะไรเงี้ยแล้วไปเชียงมงเชียงใหม่อะไรเงี้ยแม่นงแม่น้ำอะไรเงี้ยไปหมดเลย
อืม อืม อ๋อไปได้หมด
ไม่แล้วถ้าสมมติที่ถ้าเราชอบแบบเป็นตัวเราชอบแนวไหนมากกว่ากัน
ถ้าจริงๆอะชอบทะเลเพราะว่า
เออใช่ดูเป็นทรงคนทรงชอบทะเลนะ
ปกติอะชอบแบบดำน้ำอะไรเงี้ย
เออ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 
แล้วก็แบบล่าสุดก็ได้แบบไปขี่เจ็ตมาก็เลยแบบเอออยากลองไปขี่เจ็ตที่ทะเล
เออ แต่ว่าอันจริงพูดถึงพวกเราจะเจอกันบ่อยมากๆใช่ปะ
อืม
อืม
แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ไปเที่ยวแบบต่างจังหวัดด้วยกันเราไปส่วนใหญ่จะ
อ่า
น้อยมาก
เจอที่ฟิตเนสที่บ้านม่อนอะไรเงี้ยเราจะไปแค่
ใช่
อ่าส่วนใหญ่อยู่แต่
เทือกๆนั้นแต่เวลาเราไปบ้านม่อนกันอะสิ่งที่ผมชอบไปทำมากที่สุดก็คือไปเล่นกับหมา
อืม
ซูชิอะไรนะ
อะไรซูชิ
อะไรชื่อคาเวียร์
อ่า
เบียร์เออ
เออจำได้ว่าชื่ออาหาร
คุณ คุณเล่นกับหมาผมบ่อยจัง
โอ้โหชื่อคาเวียร์คิดยังไงตั้งชื่อคาเวียร์มอน
จริงๆอะพี่บ้านผมอะไม่มีหมาแมวตัวไหนชื่อธรรมดาเลยเพราะว่า
เออ
อ่าฮะ
อย่างไอ้นี่หมาเนี่ยใช่ไหมก็ชื่อคาเวียร์แมวมีสี่ตัวมีชื่อเอเลนา
อืม
โอ้โห
ชื่อกิสโมชื่อคามิเลีย
คามิเลีย
โอ้โห
สไมลี่ตัวที่เก็บ
แล้วคนเลี้ยงชื่ออะไรชื่อม่อน เอางี้เบ็ดเสร็จคุณมีสัตว์ในบ้านทั้งหมดกี่ตัวไม่นับตัวเองนะ
เยอะเยอะมากพี่เตเพราะว่า
เอางี้ถึงสิบปะ
เกิน
เกิน
เออสรุปคือบ้านคุณก็
ยังมีอีกยังไม่จบ
มีมีอีกอะ
หนูแฮมสเตอร์มีนกด้วยเป็นแบบตัวเล็กๆกับไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบ
อ๋อนกนก
กระจอกอะนกกระจอกปะ
ไม่ใช่เป็นแบบเป็นสีสีอ่ะเออเป็นสีสีอ่ะนี่ถ้ารู้ว่ารถมันกว้างขนาดนี้นะพี่ผมจะเอาทุกสปีชีส์เนี่ยมาอยู่ในรถเลย
ไม่ใช่นกสีขาวๆอ่ะ
โอ้โห
นี่ดูไอ้นกเกาะตรงนี้หมาอยู่ตรงนี้แมวอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเต็ม
แต่ว่าก่อนมึงเอามามึงถามกูด้วยว่ากูกลัว โอ้โห
แต่ทำได้ทำได้เพราะว่า All New Nissan Almera เนี่ยมีพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวางมาก
ได้ ว่าแล้วช่วงนี้นี่มีผลงานอะไรบ้างจ๊ะ
อืม
ผมเพิ่งถ่ายคุณแม่มาเฟียจบครับ
เล่นเป็นคุณแม่หรือเล่นเป็นมาเฟีย
เล่นเป็นคุณแม่
มันมีบูบูด้วยไปเห็นบอกว่ามีแบบยิงปงยิงปืนแบบสู้
บูหนักเลยนี่ผมเรียนบูแบบเยอะมาก
อันนี้คือเน้นแต่ตอนเล่นยิงปืน
ทั้งสองอย่างเลยยิงปืนก็ต้องด้วยเพราะเราเป็นตำรวจไง
เอางี้ในในวงการ GMMTV ม่อนน่าจะเป็นแบบไม่กี่คนที่ได้แบบเนอะที่ได้ไปบูขนาดนี้เพราะฉะนั้นจะให้ม่อนพาพวกเราไปบูกันวันนี้
เออ ใช่เดี๋ยวม่อนพาพวกเราไปยิงปืนหน่อยเราอยากเรียนยิงปืนเพราะว่าเราอยากเท่เหมือนม่อนนะครับ
ได้ เอ
อืม
ครับผม
อได้เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนพวกพี่ยิงปืน
นะเดี๋ยวซ้ายนี่ซ้ายนี่
ได้เลยครับ
เฮ้ยพี่ระวังรถ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โหม่อนโหตกใจหมดไม่ต้องกลัวเลยม่อนเพราะว่า All New Nissan Almera เนี่ยเขามีระบบเตือนจุดอับสายตาเวลาจะเลี้ยวอย่างเงี้ยถ้ามีรถผ่านมาเนี่ยเขาก็จะมีเนี่ยสัญญาณเตือนบอกม่อนไม่ต้องกลัวปลอดภัยหายห่วง
อืม yeah blind spot warning you know
โอ้
yeah
โอ้ my god
บอกคนไม่ค่อยระวังตัวอย่างพี่อย่างเงี้ยขับบอก
ใช่ มาถึงแล้วนะครับผมสนามกีฬายิงปืนชาวเพชรนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราพร้อมแล้วที่จะมายิงปืน
ครับ
ม่อนเคยยิงอยู่แล้วไหม
เคยยิงอยู่แล้วครับก็ก่อนที่จะเล่นละครเรื่องนี้ก็ไปฝึกยิงมาแล้ว
เฮ้ย อือ อ๋อเพื่อนอ่ะ
เคยช่วงสงกรานต์แต่นานมาละ
อันนั้นยิงโอ้โหปืนฉีดน้ำมีบ้าคนละปืนกัน
ไม่เออแต่ว่าแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเคยยิงธนูแต่ปืนอย่างเงี้ยไม่เคยเคยยิงธนูใช่
เอาเหรอ
ชอบเคยไหมเป็นจริงเนี่ย
เคยยิงตอนเรียนรอดอโอเคก่อนที่เราจะไปยิงปืนนะครับเรามีคุณครูมาสอนว่าก่อนที่เราจะยิงเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างขอเรียนเชิญคุณครูพี่เบิร์ดครับผมสวัสดีครับ
เย้ ขอบคุณครับเอ้ยสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะยิงปืนเราต้องเรียนรู้อะไรบ้างครับ
ก็การจับปืนดูสูตรดูเป้าครับ
ปืนของเราเนี่ยใช้เป็นปืนอะไรครับที่นี่
อ่า auto ครับ
อย่าอย่าอย่าครับอย่าอย่าอย่าครับ
ปืนออโต้ธรรมดา
ก๊อกครับก๊อกเป็นปืนสั้นนะครับก็ขนาดเก้ามม
ครู ครูวางครูวางก่อนครับ ครูครูวางก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
เอาจริงมันหวาดเสียวเหมือนกันนะ
ยังไม่ใส่ลูกยังไม่ใส่
อ๋อโอเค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 
ยังไม่มีลูกครับไม่มีลูกครับไม่มีลูกครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวจับปืนดูกันนะครับข้างเนี้ยจับสี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่พออยู่ข้างนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจับบีบข้างนี้
ครับ บีบอะครับ
ใช่ครับใช้บีบอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ครับ
ช่วงเนื้อเยอะๆอะเพื่อน
อ่าใช่ใช่ใช่เอานิ้วโป้งนี่ขึ้นนะครับโอเคประมาณเนี้ย
เฮ้ยได้เลย
เฮ้ยอย่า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 นี่นี่เดี๋ยวมัน
อ่าไม่ต้องถึงนี้เอาแค่นี้พอ
แต่จริงๆไอ้ส่วนที่มันยากตรงนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตอนยิงอ่ะจริงๆแล้วคนจะคิดว่ามองเป้าใช่ป่ะแต่จริงๆอ่ะเราต้องมองแค่ตรงเนี้ย
อืม
เน้นสูตรครับ
และไอ้ตรงข้างหน้าจะเบลอหมดเลยก็คือเราจะมองไม่ค่อยเห็น
ใช่ ใช่แล้วตอนจะยิงครับต้องการแค่นิ้วครึ่งเดียวนะครับ
ครับ
เข้าไปที่ไก่อย่าเข้าไปลึกเกิน
ครับ
ค่อยๆบีบช้าๆจนมันลั่นอ่าเดี๋ยวมันลั่นเอง
อ๋อ
เออเราเราต้องแบบมันมันจะดีดแรงขนาดไหนอะครับ
ไม่แรงหรอกครับ
ไม่หรอกครับ
มามามา
ไม่ได้มาดูอะไรดูดูดูกล้ามครู
กลัวเป็นอย่างเงี้ยผมกลัว
ไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงครับห้ามห้ามหัน
กล้ามเรา
อ่าฮะ
ปืนซ้ายขวาการเคลียร์ปืนก็ต้องเคลียร์เข้าไปในแนวยิงอย่างเดียว
คือถ้าศัตรูเราวิ่งหนีซ้ายขวาเราก็ต้องห้ามตามศัตรูนะ
ไม่ไม่ใช่
ไม่มี
อ๋อ
ไม่ใช่
ศัตรูมันเป็น
อ๋อ
ไม่ใช่
เป้านิ่ง
นี่คือเป้าอ๋อ
ตบเลย
โอเคนึกโทษทีครับเดี๋ยวเราเรามีเหยื่อเราก็ต้องห้ามอย่างนี้
ค่อยๆบีบบีบไปเรื่อยๆเลยจนมันลั่นเอง
ตามหมดเลย ไม่พอยิงจริงๆกับมือมันจะสั่นไม่รู้เป็นไรมันจะแบบเนี้ยมันจะอย่างเงี้ย
เนี่ยหมุนดูเป้าก่อนครับ
เฮ้ยมันมีระบบเทคโนโลยีอะไรอะพี่อ๋อมือหมุนอยู่นี่เหรอ เดี๋ยวผมดู
โอ้ยมีแปดอยู่นะ
แล้วรู้สึก นั่นหน่อยกระตุกไกนิดนึงอ่าแต่ก็โอเคอยู่
คือยังไงนะครับคือต้องค่อยๆต้องค่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่อยๆลากเข้ามา
ค่อยๆยังไงนะพี่
ค่อยๆแล้วเออปึ้งอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ปังปังอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ไปเพื่อน
ไปรอต่อไป
ใจเย็นนะเพื่อนค่อยๆ
เพิ่งเข้าไกลนะ
โอ้เปลี่ยนคนผมมือสั่นแล้วตอนนี้
ห้านัดนะดูศูนย์ให้ได้ก่อนครับ ค่อยๆบีบ อ่ะโอเคอยู่ในดำทางขวาค่อยๆบีบครับ อ่ะเดี๋ยวดูเป้าครับ
มันเด้งแรงเหมือนกันนะ
แรงเหรอ
มือสั่นมารู้สึก
โอ้
เฮ้ยอันนี้เจ็ดเจ็ด
โอ้โหเพื่อนใช้ยามากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ยังกระตุกไกอย่างเดียวแต่ว่า
กระตุกไกลคือยังไงนะครับ
การถ้าลากเนียนๆมาว่ามันจะเข้าไปกระจุก
อ๋อเพราะผมลากไม่เนียนใช่ไหม
นี่ไง
ใช่ครับ
กระตุกไก่กระตุกไก่
เพื่อน
ไกลครับ
<laughs> โอเคไกลจริงเพื่อน
ลากเข้ามาบีบช้าๆจนมาลั่นเอง บีบเข้ามาเรื่อยๆเลย อ่ะอยู่ในดำแล้ว
ผมว่าผมเล็งได้พอได้อยู่เวลาใกล้ๆจะผมเสียว
ใช่มันจะเสียวคือตอนแรกอะใจเรานิ่งแค่ไหนตอนที่อย่างเงี้ยแต่พอเข้าไปในเออ เอาพูดดัง
ไม่เป็นไรครับโอเคครับ
ดีดีที่ครูไม่เดินไปหยิบหูฟังมาพูดดังกว่าปืนกูอีก อ่ะคือเวลาตอนแรกอะที่เราเงี้ยเรารู้สึกเรามั่นแล้วแต่พอพออย่างเงี้ยใกล้มันจะเริ่มสั่นแล้วเริ่มแบบ
ใช่ใช่
อ่า
ไม่ครับเราเก่งเก่งเหมือนว่ามันจะใกล้ลั่นแล้วเรากลัวดีด
อ่า ใช่
อ่าเรากลัวมันดีดมากกว่า
ใช่ใจใจเราไม่ถึง
ผมอยากเห็นครูยิงทีหนึ่งได้ไหมครับ
อ่ะมามา
อ่า
อ่าลองเลยนะครับ
ไปเลยครับ
โอ้นิ่งมากแค่ฉืยเฮ้ย
โห โห โอ้โห มึงตายไปมึงมึงตาย
มึงจะใส่เสื้อเกราะอะไรก็ตามอ่ะ <laughs> มึงจะโดน
เนี่ยของครูคือแบบไม่เป็นกระจุกมากเลยดูดิแบบทุกอย่างมันอยู่ข้างในหมดเลยแบบ
เออ ใช่
ครูครูแล้วถ้าสมมุติมันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
อันเนี้ยนับอะไรครับนับเก้าหรือนับแปด
นับเก้าครับ
ตรงกลางนี้ไม่มีโบนัสเลยครับอุตส่าห์ได้ตรงกลางขนาดนี้
ก็ X ครับเขาเรียก
อะไรถ้าอยู่
X อันนี้วงสิบอันนี้วง X
ลงเอ็กจะได้อะไรครับ
ถ้าสมมติแข่งขันกันจริงๆเขานับ X กัน
อ๋อ
อ่านับสิบกับนับ X อะไรเงี้ย
อันนั้นคนละ X คนละ X กัน พวกเราสามคนคะแนนรวมกันกับครูคนเดียว
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราลองดูดีกว่าว่า
เอาปะล่ะเราเอาโอเคโอเค
เอาเอาเอามา
ได้
มามามา
มาเราจะ battle สิบล้างครู
เออมา
โอ้โทษนะครับครูผมยังไม่พร้อมจะให้ออฟก่อนดีกว่ามือสั่นไปหมดเลย
เฟ
เฟรนครับ
นครับ เฟ
เฟรนครับ
นครับ
All New Nissan Almera.
พวกเราสามคนคะแนนรวมกันกับครูคนเดียว
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราลองดูดีกว่าว่า
เอาปะล่ะเราเอาโอเคโอเค
เอาเอาเอามามาเราจะ
ได้
battle สิบล้างครู
เออมา
สิบนัดมันมา
สิบนัด
อุ้ย
อะไรอะ
สิบ
แต่ม่อนนิ่งขึ้นกว่าครั้งที่แล้วอะถ้าเทียบแบบการดูการสะบัดปืนอะ
โอ้
เฮ้ยดีเลย
ได้ได้ลูกแรกมาเข้าสิบเลยจริง
ไม่คือลูกแรกมันแบบมันจะไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ทำไมรู้สึกไม่เกรงนะจริงๆนะมันเกี่ยวกับความรู้สึกจริงๆนะเวลายิงปืนอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้มาเล็งครับ ผมมาเสง ยังไงนะประมาณประมาณประมาณว่าอย่างนี้แล้วก็
ครับ อันนี้นี่ลงนี่นะดูศูนย์
อะไรอะอะไรอะ อะไรอะครู
ปลดแม็กทำไมครับ
ผมปลดแบ็คเหรอ
ปลดแม็กทิ้งครับ
โอเค
อีบ้าเอ้ย
โทษนะครับครูผมยังไม่พร้อมจะให้ออฟก่อนดีกว่ามือสั่นไปหมดเลย เมื่อกี้พอมันตกใจเมื่อกี้แล้วมือมันสั่นไปหมดเลยอะ
โอ้
ตกใจแล้วอะ
กลัวเหมือนกัน
หายไปไหนอ่ะ
อ่าอยู่ อยู่ในดำครับอยู่ในดำ
อ๋อโอเคครับ
เฮ้ยใช้ได้นะ
เฮ้ย
โอเคอยู่โอเคอยู่ครับ
ไม่เลวไม่เลว
อันนี้เริ่มแบบจับกลุ่มละก็ได้อยู่ไม่ได้แย่มากไปเพื่อนช่วยทำคะแนนของเรา
คนสุดท้ายความหวังของหมู่บ้าน
ครับ
ดำครับดำขวาใจเย็นนะดูศูนย์ก่อน ไม่เข้าเป้าครับ
หายไปไหนแล้ววะ
ออกนอกเป้าเลยครับ
เออได้อยู่เพื่อนเข้าเป้าหกหายไปสี่ มึงเห็นตัวตุ่นอยู่ข้างหลังไง ให้ให้คุณสิบสี่ เผื่อกันกันเหนียวไว้นัดหนึ่ง
อ่ากันเหนียว ลองดูครับไม่รู้จะได้เปล่า
อ่ะกูยอมแพ้เลยกูยอมแพ้เลยโอ้
คร่าวๆ
โห
แล้วอย่างเงี้ยครูครับวิธีการดูว่ามันซ้อนกันกี่ลูกคือต้องดูยังไงครับว่า
ก็ตรงนี้มันจะนับยากๆหน่อยมันต้องมีตัววัด
อ๋อมีตัววัด
จริงๆเขามีเครื่องวัดมีตัววัด
มึงไม่ยอมเหรอ
ยอมครับ ยอมเลย
งั้นตอนนี้เราอ่า master ปืนสั้นไปแล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่ปืนยาวบ้างดีกว่าปืนยาวถามนิดนึงครับครูมันยากกว่าปะ
อืม
ง่ายกว่าครับง่ายกว่า
อ๋อง่ายกว่างั้นเดี๋ยวลุยเลยครับครูไปครับ
อ๋อง่ายกว่า
ได้ครับไปไป
ครูครับปืนนี้ชื่อว่า
ซี เอ็ม เอ็ม จี ครับ
ซี เอ็ม เอ็มจี
ชื่อชื่อรุ่นเขาขนาดสองสอง แอลอาร์
อืม อันนี้ในแม็กหนึ่งเราสามารถบรรจุได้กี่นัดครับครู
ยี่สิบ
ยี่สิบนัดก็มากกว่าอันอื่น
ใช่ใช่ใช่
มากกว่าปืนสั้น
ใช่ใช่
มาอยากลองให้ม่อนลองวิธีการยิงครับวิธีการยิง
ผมลองก่อนมา
ครับครับก็คือทางไหนเนี่ยเรามองเข้าไปหน้าเราห่างจากตัวกล้องเนี่ยประมาณสามนิ้วเรา
ต้องเป็นยังไง
สามนิ้ว
จะเห็นกากบาททางไหน
ครับ
เราเอากากบาทเนี่ยไปทับที่เป้าได้เลย
อืม
อืม
แล้วแล้วเขาเรียกว่าอะไรแรงแบบ
แรง recoil ไม่มีเลยครับ
recoil คือแรงแบบแรงสะท้อน
แรง
อ่าแรง
แรง
ถีบ
สะท้อนไม่มีครับไม่มีเบาๆ
อืมแรงสะท้อน
มาม่อนลองดูท่ายิงต้องเป็น
มาผมก่อน อันนี้ยิงได้เลยใช่ไหมครับครูโอเคครับ
ยิงได้เลยครับ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยแต่นี้ง่ายกว่าเยอะเลยอ่ะ
เนาะ เออชอบอันนี้มากกว่า
อันนี้มันกว่านะอันนี้ดูยิงมันแบบตุ๊ตุ๊ไปพี่เตคนสุดท้าย
เอออันนี้ยิงได้แบบ
อันนี้แม็กจะไม่หลุดออกมาง่ายๆนะคุณนะ
ไม่หลุดครับไม่หลุดครับ
เฮ้ยมันมันต้องจับในนี้ไหมครับหรือว่า
ไม่ต้องจับครับไม่ต้องจับครับ
ตั้งอย่างนี้เหรอ
ใช่นับเป้าก่อนครับว่ามันอันไหนอ่าพร้อมแล้วก็ยิงได้เลยครับ
เอ๊ผลงานของพวกเรานะครับผมดูซะ นี่ดูของผมถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ตรงกลางมากแต่ว่าเกาะกลุ่มมาก
อืมให้ภาพเอาพูดแล้วกันผมไม่ค่อยได้พูดอะ
ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยคือสั้นๆไม่ชอบไงยาวๆเนี่ยสบาย
อ่า
ก็โอเคเลยครับสำหรับยิงครั้งแรกครั้งแรก
ครับงั้นเดี๋ยววันนี้เราขอบคุณคุณครูคุณพี่เบิร์ดมากนะครับที่ให้ความรู้สอนเราแล้ว
ครับ
ครับ
ก็อดทนกับเราขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับมากเลย
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับคุณครับ ถึงจะไม่โดน X แต่พวกเรา อ่ะเป็นไงบ้างมอนการที่มายิงปืนแบบจริงๆแบบเหมือนแบบเป็นกีฬาจริงๆกับเล่นในซีรีส์ที่ต้องเป็นตำรวจอะไรเงี้ยแตกต่างไงบ้าง
ก็แตกต่างที่ว่าข้างในมันไม่ใช่ปืนจริงอ่ะเราก็จะไม่แบบไม่ได้กดดันก็มีแค่เสียงปึ๊กปึ๊กปึ๊กเฉยๆมันก็แบบแบบไม่มีอะไรออกมาไง
อืม อือฮึ แต่ผมก็ชอบนะผมรู้สึกว่าถ้าได้มีโอกาสมายิงอีกก็อยากมาหลังจากนี้กลับไปเล่นซีรีส์เนี่ยคงแบบรู้ feel การถือปืนมากขึ้น
ใช่
โปรขึ้น
ใช่อ่า
อ่าโอเคยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับนั่นก็คือการขี่ม้านั่นเองยิง
ครับ
ได้
ปืนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปผ่อนคลายกันขี่ม้านะ
ไปขี่ม้ากันดีกว่า
ไปเอ้ย
หนึ่งสองสามเก้าบันไดเห็นไหม
อ๋อคือเหยียบตรงโกนแล้วถ้าโกนแล้วมันจะเป็นตอไหมครับตอตอ
ไม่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 อันนั้นคนละโกนเพื่อน
อ๋อ โทษครับโทษครับ
เบ
เป็นครับ
น เฟรนครับ
เป็นครับ
All New Nissan Almera
เย้ มาถึงแล้วนะครับที่ขี่ม้าของเรา The Stallion Thailand นะครับผมตอนนี้เนี่ยม้าของเราก็ได้วิ่งไปข้างหลังแล้ว
บ้านั่นมันวัว
บ้านั่นมันหมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาขี่ม้ากันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ม่อนชอบไปทำกับที่บ้าน
ครับ
เหรอนี่แสดงว่าสองกิจกรรมวันนี้ม่อนเซียนทั้งสองอันเลยเนอะ
ใช่
ใช่
ไม่เซียนในนี้มากกว่าเพราะปกติไปขี่ม้าที่เขาใหญ่บ่อย
เหรอ
อืม
และเพื่อให้เป็นการเข้ากับบรรยากาศเราจะขี่ม้าทั้งที
ครับ
เราต้องแต่งตัวให้เข้ากับการขี่ม้านั่นก็คือเป็นอะไรครับลงท้ายด้วยบอย
อ่า เอ่อ
ปลาปลามันมีกลิ่นยังไง
ฉุนบอย
คู่กับทองกวาวในเรื่องมนต์รักลูกทุ่งอะไร
ขาวบอย ขาวบอย
เอ
ใช่ไหมโอเค
อ โอเคงั้นเราจะเป็นคลาวบอยกันก่อนดีกว่าก่อนที่ไปขี่
โอเค
ครับ
ครับไป
ไป โอ้โห
งงนะเมื่อกี้
ทำไมครับ
เข้าไปเนี่ยตอนแรกว่าจะเอ้ยเปลี่ยนชุดต้องเปลี่ยนในห้องน้ำ
อืม เปลี่ยนในรถก็ได้
เปลี่ยนในรถ งง
โอ้โห เพราะว่ารถ All New Nissan Almera เนี่ยกว้างขวางมากๆ
ใช่
ตอนนี้ชุดของเราก็พร้อมแล้ว ใจของเราก็พร้อมแล้ว ม้าของเราก็พร้อมแล้ว ถ้าเราพร้อมแล้วเราก็ไปขี่ม้ากันเลยดีกว่า ไป
Go
ลุย โอเคครับ แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับครูไก่นะครับ ครูที่จะมาฝึกสอนเราขี่ม้านะครับ
ขี่ม้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครูไก่ครับ วิธีการขี่ม้าของเราเนี่ยต้องเริ่มจากอะไรบ้างครับ
ต้องไม่กลัวก่อนอันดับแรกนะครับการขี่ม้าเนี่ยถ้าเกิดเราไม่กลัวเนี่ยการบังคับม้า
ครับ
control ม้าจะมีสมาธิเดี๋ยวจะเริ่มจากขึ้นม้าก่อน
โอเค
นะครับ
ได้เลยอ่ะม่อนขึ้นไปก่อนเลยเพราะว่าม่อนเคยแล้ว
เห็นครับ อ่ะสปริงหนึ่งสอง
อ่า
โอเค พอเวลาที่เราขึ้นม้าได้แล้ว
ครับ
ม้าแต่ละตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกันหมายถึงว่าสายเลนบางตัวตึงเกินไปไม่เดิน เราก็จะหย่อนให้พอประมาณ
โอเคครับ
เวลาที่เลี้ยวขวาก็ดึงเส้นนี้เส้นขวา
ครับ
แล้วก็หย่อนเส้นซ้ายช่วยพอจะดึงซ้ายก็ดึงเส้นซ้ายนะครับแล้วก็หย่อนขวา
โอ้
ต้องการให้หยุดก็ดึงสองเส้นคู่
ได้ครับ
นะครับทีนี้มาถึงปลายเท้าบ้างให้แบ่งเท้าเป็นสามส่วน แล้วเหยียบส่วนที่หนึ่งเท่านั้น
ครับ
ทำไมต้องเหยียบส่วนที่หนึ่งเพราะถ้าเกิดเราเหยียบลึกเวลาที่เราตก ม้าจะลากอ่ะลองดูครับ เยี่ยมครับ
โหต้องหลังตรงเลยอ่ะ
สวัสดีครับคุณออฟ
สวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ขึ้นม้าเลยนะเดินมาใกล้ๆม้าเลยครับนะครับแล้วใช้เท้าซ้ายนะครับก้าวทีนี้ถ้าเราก้าวอย่างนั้นจะก้าวลำบาก
ครับผม ครับ
ก็เอียงตัวมาทางนี้นิดนึง
อือหือ
อ่าอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ก้าวขึ้นโดยใช้มือขวาจับโกน
อันนี้อะครับ
อันนี้คือโกน
อันนี้เรียกว่าโกนเหรอครับ
อันนี้โกน
อ่าอันนี้คือโกนที่เหยียบนี่คือโกนนะครับอ้าวทีนี้เอาเท้าซ้ายยกขึ้นเห็นไหมจะง่ายถนัด
อืม
เห็นไหมครับอ้าวเสร็จแล้วสปริงโดยใช้ปลายเท้าแล้วเหวี่ยงตัวเองขึ้นหนึ่งสองสามก้าวบันไดเห็นไหม
โอเค
เห็นไหม
อืม
อ๋อคือเหยียบตรงโกนแล้วถ้าโกนแล้วมันจะเป็นตอไหมครับต่อไป
ไม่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 อันนั้นคนละโกนเพื่อน
โทษครับโทษครับ
<laughs> ทีนี้พอมาถึงเวลาที่เราต้องการให้เดินละ
ครับ
จะใช้ตีน่องหรือใช้ส้นเท้ากระแทกตรง
กระแทกพุง
ตรงท้องใช่ใช่
โอเค
อ่ะลองดูสตาร์ทอ่ะ
ไป
เห็นไหมเขาจะขยับ
อ่า
ไหมครับ
งูเก่งจังเลยอ่ะ
อ่ะตัวนี้ลักกี้ครับนะครับลักกี้ลักกี้ก็จะเป็นม้าครูที่อ่าเราไว้สอนน้องๆอยู่แล้ว
อือฮึ
ซึ่งไว้ใจเขาได้เลย
โอเคครับ
ทีนี้เริ่มจากการขึ้นม้านะครับ
เอาเท้าเหยียบข้างนี้จับโกนปุ๊บ
อ่าแล้วเอาเท้าซ้ายเข้าไป อ่านั่นแหละครับ อ้าวแล้วทีนี้เราก็เอามือเอามือขวามาจับด้านนี้
อือฮึ
เอาสปริงตัวหนึ่งสองอึ๊บเลยอ้าวอ่ะลองเดินดูครับทีนี้พอเดินใช้เท้าเคาะ อ้าวแล้วหย่อนอ่ะแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาครับ
ขวาหย่อนซ้ายครับหย่อนข้างซ้ายช่วยอ่านั่นละ ปกติในขี่ม้าต้องใช้สมาธินะแต่วันนี้สอนลูกศิษย์คนนี้ผมต้องใช้สมาธิมากกว่า <laughs> ไม่งั้นหลง ไม่งั้นหลง
ครูครับมีคำถามนิดนึงครับที่ครูบอกเวลาม้ามันจะรู้ว่าเราเกรงหรือไม่เกรงอยู่แล้วถ้าเรารู้มันรู้ว่าเราเกรงมันจะทำมันจะทำอะไรเราเหรอครับ
เพราะเวลาที่เราเก่งปุ๊บเนี่ยเขาจะเดินช้าลง
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยคนที่ขี่ม้าไวเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเขาจะอยู่บนหลังม้าโดยที่แบบม้าแทบไม่เป็นภาระ
เป็นโอ้ยเป็นหนึ่งเดียวกัน
ใช่
และตอนนี้นะครับทุกคนก็พร้อมที่จะไปเทรลกันแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ต้องวิ่งมาเลยครับจะได้ไม่ติดวิ่งมาเลย วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเร่งเลยครับเร่งมาเลย
ไป ลักกี้ไปพี่ช่วยดูหน่อยครับลักกี้ไม่ยอมไปอ่ะ เนี่ยดูดิมันงองแงอ่ะโอ๊ยพี่พี่ไปนึง พี่พี่พี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย มันไม่ทำไมมันกลัวน้ำเหรอ
โอเคได้
ไม่หรอกครับเขาเขาจะแบบเนี้ยครับ ลักกี้ เลี้ยวไปเลยครับเลี้ยวไปเลย เคาะไปเลยเคาะเลยเคาะเลย อ่ะไปเลยนั่นละแค่นั้นละแค่นั้นละ
บรรยากาศดีมาก แล้วไม่ได้อยู่ไกลเลยอยู่แค่เพชรบุรีใช่ไหมโห
ชิลๆครับเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติทั้งตัวม้าเองแล้วก็ท้องฟ้า
จะไปไหนแล้วจะลงเขื่อนหรือไง
เร็ว
ฮะ
ๆเร่งฝีเท้าหน่อยลัคกี้
นายห้องครับเราจะไปพักแรมกันที่ไหนเลยครับคืนนี้
แรมที่เราจะพักก็คือแรมพิศวาส
ว้ายตายแล้วครับ เอ๊
อ่า
แล้วตอนนี้นะครับเราก็ถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับและข้างหลังเรานั่นก็คือเขื่อน
ครับ เขื่อนอะไรครับคุณพี่
แม่ประจันครับ
โอ้ยประจันจริงด้วย โอเคครับเป็นเขื่อนที่สวยงามมากผมนึกว่าอยู่เชียงใหม่อยู่ใกล้ๆนี่เองเพชรบุรี
ใช่ คือข้างหลังของเราเนี่ยคือเป็นภาพที่แบบเฮ้ยเป็นภูเขามีทะเลหมอกแล้วข้างล่างก็เป็นแบบอ่างเก็บน้ำเหรอ
อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำ
ระหว่างทางที่เรามาเนี่ยเราก็โอ้โห
ผ่านอะไรมาเยอะใช่เรารักกันมากขึ้นเลย
ผ่านอะไรมาเยอะมากนะครับ
คือจริงๆมันไม่ได้ขี่ประมาณแบบปีกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้กลับมาก็แบบเออดูแบบค่อยๆเป็นเหมือนเดิมขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ก็ดีครับสนุกดี
ที่เรามาถึงจุดหมายนะครับเขื่อนแม่ประจันกันได้แบบนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณครูด้วยนะครับผมยินดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณคุณครูทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็บุกกิจกรรมแล้วขอถามหน่อยว่าแต่ละคนชอบกิจกรรมไหนกันบ้าง
ยินดีครับขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับเย้
จริงๆผมชอบทั้งสองอย่างเลยนะมันเหมือนเหมือนเราได้กลับมาแบบทำอะไรในสิ่งที่เราเคยทำอยู่แล้วแล้วมันก็แบบเหมือนกับห่างหายไปนานอะไรอย่างเงี้ยพอได้กลับมาทำก็รู้สึกว่าเออ
อือหือ
happy ดีครับสนุกดี
ครับผมโอเคแล้วคุณออฟล่ะคุณออฟลอบอุ๊บชอบอะไรครับ
ชอบทั้งสองอันเลยเหมือนกันครับยิงปืนผมก็ชอบโดยเฉพาะยิงปืนยาวเนี่ยผมชอบมากแล้วก็ขี่ม้าผมก็ชอบเพราะว่าผมไม่เคยมีประสบการณ์ในการขี่ม้าคือเราเรียนรู้ให้เป็นอ่ะมันก็เหมือนแบบเราได้ประสบการณ์ที่มากขึ้น
ออฟ อืมผมก็ชอบทั้งสองอันเหมือนกัน แต่ว่าเอาจริงยอมรับว่าขี่ม้าตอนแรกมีกลัวแต่สุดท้ายเราก็มันเปลี่ยนในสิ่งที่เราเคยเชื่อครับมัน มันสนุกแล้วก็ปลอดภัยกว่าที่คิดไว้
อ่าแล้วยิงปืนชอบไหม
ยิงปืนชอบแต่ชอบยิงปืนยาวเขาปืนสั้นเราใจเสียบแล้วเราเรามีปมไปแล้วตอนนี้แม็กหลุด
แม็กหลุดแม็กหลุดขอบคุณม่อนมากนะครับที่มารายการของเราเฟรนด์ขับนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า และเดี๋ยวเสาร์หน้านะครับเราจะเจอกับใครต้องติดตามในรายการเฟรนด์ขับนะครับทุกวันเสาร์ เก้าโมงครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับ ขอบคุณ All New Nissan Almera ที่พาพวกเรามาเที่ยวในวันนี้พร้อมเสียงหัวเราะและมิตรภาพดีๆตลอดการเดินทางครับ
วันนี้นะครับผมมีแขกเป็นแขกที่มาจากเมืองไกลเวลาผมไปอยู่เชียงใหม่เขาจะเป็นคนคอยดูแลผมวันนี้
อ่า
มากรุงเทพผมเลยอาสาพาเขาไปเที่ยวบ้าง
โอเค
อ่านั่นคือปลื้มปุริมนั่นเองครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
เย้อ่ะอ่ะอะไรอ่ะเสือ เราเป็นเสืออะไรให้ทายตอนนี้
เสืออะไร
เสือโคร่งนะ มามาครับมาครับมามา
เดี๋ยวก่อนครับทุกคนก่อนจะไปเนี่ยอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ไม่น่ามีน่าจะมีตรงนี้